คลิป Q&A นะคะ มีพี่คนหนึ่งเขามาสอบถามนะคะว่าทำวีซ่า E8-2 ใช้ระยะเวลานานหรือเปล่านะคะหมิวจะตอบเลยนะคะหมิวก็เคยทำเนาะก็คือ ขึ้นอยู่กับนายจ้างเรียกตัวนะคะ ก่อนที่เราจะทำสัญญาหรือเราจะจ้างเอเจนซี่ทำวีซ่า E8-2 นะคะ 1เราก็ต้องแบบว่าการเรียกตัวแรงงานกรณี E8-2 อาจจะเลื่อนเป็นช่วงปีหน้าโดยไม่สามารถเร่งรัดเวลาให้เร็วขึ้นได้ ในทุกกรณี ทั้งนี้ขึ้นอยู่แต่ละเขตและการเรียกตัวของแรงงาน 2 อันนี้ก็คือของบริษัทนะคะ บริษัทเขาจะเลยบอกว่า บริษัทสงวนรับดูแลเฉพาะท่านที่สามารถรอตามกำหนดระยะเวลาที่แจ้งได้และมีการดำเนินเรื่องเอกสารไว้กับบริษัทครบถ้วนตามขั้นตอนแล้วเท่านั้น แล้วก็บริษัทนะคะไม่มีตัวแทนนะคะ ไม่มีตัวแทนนะคะ ถ้าใครอยากทำวีซ่า E8 นะคะ ให้บริษัท จ้างบริษัทหานายจ้างให้นะคะหมิวก็แนะนำ SP Visa นะคะ SP Visa ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราทำเตรียมเอกสารเรียบร้อยตั้งแต่ ปลายปีนี้นะคะ แล้วเราก็ยื่นปีหน้านะคะ ยื่นปีหน้า ยื่นตั้งแต่เดือน1ปีหน้า ถ้ายื่นเสร็จแล้วเรียบร้อยก็รอนายจ้างเรียกตัวค่ะ แต่ส่วนมากนะที่หมิวเห็นก็ประมาณเดือน4นะคะนายจ้างเรียกตัว เพราะว่าเดือน4มันก็เข้าฤดูร้อนแล้วก็สามารถทำงานได้นะคะ แต่ว่า ในประเทศเกาหลีนะคะ งานเกษตรมันก็แล้วแต่เขตนะคะ บางเขตก็ปลูกสตรอเบอรี่ ปลูกสตรอเบอรี่ก็เก็บช่วงฤดูหนาวนะคะ แต่ละเขตก็ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นผักในเฮาส์ก็ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ถ้าเป็นสวนผลไม้อย่างเงี้ยก็ ประมาณเดือน4ค่ะ เดือน4ถึงเดือน11นะคะ วีซ่า E8-2 สำหรับเชิญญาติพี่น้องมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ได้ 8 เดือนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างเรียกตัวนะคะสำหรับใครที่มีสวนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ก็เข้าไปถามที่เขตนะคะว่า เขตเราสามารถเชิญญาติพี่น้องมาได้กี่เดือนสำหรับเขตหมิวที่หมิวอยู่นะคะ ได้แค่3เดือนเองค่ะ เพราะว่าเขตหมิวมันเป็นสวนผลไม้เนาะก็ ฤดูการเก็บผลไม้ก็แค่เดือน8เดือน9เดือน10แค่3เดือนนะคะหมิวก็ไปถามเขตแล้ว ทางเขตหมิวเขาให้แค่3เดือนเนาะแต่ว่าเขตอื่นก็ได้มากกว่า3เดือนนะคะ เราต้องลองไปถามเขตนั้นดูนะคะ อันนี้ก็หมิวมาตอบคำถามนะคะ พี่เขาถามว่ารอนานไหมขึ้นอยู่กับนายจ้างเรียกตัวค่ะ แต่ถ้าเรามีสวนตัวเองนะคะ เราก็ รวดเร็วค่ะ เร็วมากๆเลย ถ้าเรามีสวนตัวเองเราก็ ดำเนินเอกสารครบ เรียบร้อย เราก็เรียกตัวเข้ามาได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของสวน แต่ถ้าเราไป
望着你的表情，
ให้ เอเจนซี่หานายจ้างให้ก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างเรียกตัวนะคะ
亲爱的，你我怕有点刻意，
อันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
但我其实一直好。